คำเตือน คลิปที่ท่านดูต่อไปนี้ เนื้อหาของเกมมีความรุนแรง เด็กๆที่รับชมอยู่ควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำ และผู้ชมควรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
วัตถุเป้าหมายจากการแทรกซึมของศัตรู
มาฮะเราก็มาอยู่กับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เนาะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ทอง ได้มาหนึ่งอะ คลิปนี้ก็เหมือนมารีวิวให้ดูเนาะ แต่เรามาในโหมดทีมนะ เพื่อนบอกฟรีอะ ฟรีจริงหรือเปล่า ฟรีจริงอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วินแรกเราก็เก็บไปสองศูนย์นะ ปาแฟดไปมาสองลูก
Enemy down.
มันอยู่หลังชั้นเลยอะ เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ค้างเลยเนี่ย โอ้โห มีคนออกแน่เลยอะ ไอตัวนั้นน่าจะ เอ พี เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ผมยิงโคตรเยอะไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย นี่มาเล่นมืดดีกว่า เปลี่ยนทางเล่น ห้องน่าจะปิงนะเมื่อกี้เนี่ย เล่นมืดมา ซากอะเจ็บละ เจ็บสอง โอ้ย เราก็ซากนะไอ้สองตัวนั้นน่าจะซากเลยอะ เขาอยู่เกิดอะเราต้องรออะ ไปยากอะ นายกไปกลางแล้ว เอ้า โอ้ ห้องปิงจริงด้วย โอ้ จังหวะฮะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ห้องน่าจะปิงนะ เกือบเหมาอะ เมื่อกี้ผิดจังหวะไปนิดนึง เขาบอกว่าสองแดงปิง
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
Fire in the hole!
มืดเหมือนมีอะตัวหนึ่ง
Fire in the hole!
Fire in the
Fire in the hole!
ตาย โทษเลยเพื่อน
Fire in the hole!
มันอยู่กลางเลย เพื่อนบอกว่ามา มาไปไม้ เจอฮะ โอ้โห จังหวะ เลือดเราน้อยอะเนาะ โอเคฮะ ตัวนี้น่าจะมะ เออ จริงด้วย เหมือนปิงปิงอะ ห้อง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยังเป็นอะ <laughs> เออ อย่าว่าค้าง เกมไปเลย ยิงเป็นแม็กเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ใครโหลดหนังอะไรหรือเปล่าเนี่ย หนัง X หรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือว่าพับจอหรือเปล่า
Man down. Man down. Fire in the hole!
มืดเงียบ รอบมาแล้ว โอ้โห กลางสาม ได้พีมาตัวหนึ่งอะ มืดเข้าอะ โอ้โห ยิงเป็นแม็กไม่ตาย ผมยังงงว่ามันกระตุกอะไรก่อน ตอนนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาเราเล่นแบบเดิมอะ ห้อง ห้องแบบปิงอะ ปิงเลยอะ เหมือนมืด มืดเราจะรอจังหวะสองอะ
Fire in the hole!
Enemy Fire in the hole!
โอ้ผมว่าจะโดดขึ้นตรงนี้ ขึ้นไม่ได้
Danger ahead!
ได้มาตัวหนึ่งรอบมา
Fire in the hole!
อยู่กลางอะ
Fire in the hole!
มาฮะอยู่มาตัวนี้ เอ พี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้ เอ พี มาเลยสกอร์ที่แปดสามเนาะ
Fire in the hole!
ไม่รู้จะถึงยี่สิบตัวไหม
Fire in the hole!
มือ
Fire in the hole!
มือตัวหนึ่ง
Fire in the hole!
ได้ระเบิดมา
Fire in the hole!
เหลือตัวหนึ่งมืดผมว่าจะดันมืดดีกว่า
Fire in the hole!
อุ้ยได้มาตัวหนึ่งแต่มีคนซ้อนอยู่นะเฮ้ยเหมือนห้องปิงกันนะไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะอยู่มะมงมะเอ้ยอยู่เกิดเนาะอยู่เกิดฮะอยู่รถ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาเล่นมืดเหมือนเดิมอะลองมากับพวกทองแล้ววันนี้ถ้าปืนนี้ถ้าใครเป็นแชมป์มันจะชื่อไม่ได้เป็นชื่อโก เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะมันจะชื่อโกแชมเปี้ยน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะ
Fire in the hole!
เอ พี มาตัวนึงเอาได้เพื่อนยัดเลย
Fire in the
โทษเลยเพื่อนโอ้อยู่เกิดอืมอยู่เกิดสองเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!
เหมือนห้องหน่วงๆเนาะเพื่อนปาดได้ฮะฟรีสองตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Fire in the hole! Fire in the hole!
ที่หนึ่งเขาสิบหกตัวนะ
Fire in the hole!
โอ้ติดเพื่อน
Down. Fire in the hole!
Fire in the hole!
เราไปเกิดกับเพื่อนสองลูก
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้แฟดอะ
Fire in the hole!
ผมหาเขาไม่เจอควันหนามากเลยอยู่นี่อยู่กองเนี่ย
Fire in the hole!
เห็นละตายนี่เดินมาหาเราพอดี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สกอร์เราอยู่ที่สิบห้าห้าแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นมาดีกว่าทางประจำผมแบบนี้
Fire in the hole!
เอ้ยเขาออกไวอะโอ้โหเขาออกไว
Fire in the hole!
เขาได้ปาระเบิดดักไว้อืมเพื่อนนะ
Fire in the hole!
ไล่สับในห้องเลยฮะอืมเพื่อนเก็บสาม
Fire in the hole!
เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราเนาะดูอำเภอแม่อายนะสิบสี่ตายเจ็ดนะหายไปหนึ่งอะเหลือกลางตัวหนึ่งอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคฮะหมด สงสัยมาผมต้องปาระเบิดดักไว้อะจังหวะแรกเขาออกไวอะ
Fire in the hole!
Fire in the hole! Enemy down.
โอเคตายไม้ตายฮะดันต่อเลยฮะหายฮะเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขออีกสองตัวฮะยี่สิบตัวฮะจะได้หรือเปล่านะยี่สิบตัวเนี่ย
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Man down.
โอ้ยติดเพื่อนเพื่อนจะไปทางไหนก็ไปเพื่อนเพื่อนไปมาสิบเก้าเด็กตัวหนึ่งอืมยี่สิบฮะเขาอยู่ในน่าอยู่ในห้อง ผมเข้ามาห้องอะ
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
กลางไม่มีนะอยู่ฟรีเปล่า เอ้ยนี่ฟรีนี่ เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จบไปครับ สกอร์ยี่สิบ ตายหกนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See you again ครับ